ทอคันให้แล้วขอรอ อืม ทีมงานคเนเจอร์นะครับ เว้ย คุณครูก็มา เดี๋ยวตามน้องเขือเดี๋ยวพลาเคยไหม สวัสดีครับ ฮัลโหล อ๋อ สวัสดีครับ เออสัมภาษณ์เจเนาะ
อืมสัมภาษณ์เขา
เออเออบอลนากาพลาเกย อ่าแก ซื้อให้ไปเลยนักเลย
โอ้คะแนนจื้อ
อ๋อทีมงาน ทีมงานกันเนเจอร์หน่อยแต่นี่ยให้มามตลอด
ตาตนีใหญ่แพโอขอหล่อไปได้
อืม
ตาบุญชื่อน่ะโค
อ๋อ เฮดอดูหน่อย
ดอหีแหละ
เอออีแกตาบู
แพไว้แต่ปะโจโพแต่ปะชาวบ้านเลยที่เล็บผูปลอก
นี่ ให้มาบูแฮอุขอรอพุทธคาผาโดแกลหน่อยแกเรือบ้าขาเรือตาอตาอเนี่ยโอ้แต่แกเรือทีเลยแล้วหรอ ทีเดียวตานึที เดี๋ยวตาพอเนาะอืม เอ่อตักไหลกันในจื้อเขาแล้วเนาะนั่นด้วยนายเกลือข้าเขือที่ถือว่าเกลียวตันหน่อยเย่ โอเคสวัสดีเนาะบ๊ายบายเนาะ
ไปตับหรือรอ
<laughs> ดับเรือฝาโดเนาะ
ตับหรือขาโด
อ่า บ้านอะไรดิ แต่ดูได้กี่ตลอดว่าเพราะหน้ากากอย่าเดี๋ยว <laughs> ฮัลโหล ไอ โอ้โหมาแล้วเนี่ยโอ้ชอรบอนะฮะนี่ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ หน้าหมู่บ้านคเนจื้อนะครับผม ก็มีศรัทธาญาติโยมนะฮะแล้วก็คุณพี่นะฮะ คุณพี่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะฮะมาคุมงานนะฮะแล้วก็ นี่นะครับผม ก็มีเนี่ย โอ้ชาวบ้านนะฮะ เพื่อน เนี่ยผม
ถ่ายดีๆนะ อ่า
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปคนหล่อนะฮะไม่ใช่ถ่ายรูปดีๆ
อ่า รอยังไงสู้น้องไม่ได้หรอก
<laughs> เอาไม่ใช่หรอมั้ง <laughs> เดี๋ยว
เออ อ่าสู้น้องไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ ความชราเริ่มถามหาแล้ว
โอ้เหมือนกัน เนี่ยผม อันนี้ก็ เออ กว่าแต่เรือว่าเรือเนาะเจ้า <laughs> ผมขอผู้สอบข้าเนาะ อันนี้ตาตาลอยแก เลยกันในจื้อกันในจื้อตัวเนาะมากันเลย เอ้ฮัลโหล good morning teacher ชื่ออะไร <laughs> อ่าก็ดีก็ก็เลยเนาะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวน่าแก่จะได้มั้ง โอเค ทับดูเนาะ
พอค่ะ
ไปละว่า
ไปละ
แกตั้งแต่มึงเนาะลึกออสเตรเลีย
นี่
อ๋อไอศครีมหน่อย
เออ
แล้วเลยกว่าเลยเด้อ
แล้วนี่เขาแล้วไม่ใช่
โอเค
แล้วเด็ก
อ่า
เอ้ตา ตาพอละที่เดโนด
โอเค
ขอถวายนะต่อค่ะ
มี ตะไคร้บอกขอชอบบุญนี่ผุดต่อคาเนาะ ฮัลโหลก็เลย <laughs> นี่ครับตอนยอกันในชื่อเขาเลยเหรอ ฮัลโหลเลยเท่าเด้อปุ๊กอะ
บ้านอะไรอ่ะ
อ่าอะไรไป
เราเนี่ยกูอะไร
อันนี้ทีมงานคุณครูนะฮะโรงเรียนบ้านคะเนจื้อนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> นะครับ จากคะเนจื้อครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ
กันนะจื้อเนี่ย
เนี่ยผมสวัสดีครับคุณครูนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าแกเมื่อพัดตื้อหน่อย ดับปืนดอกเวคลอดักเลยโอ้โหดูแลเกมไม่ไม่เหนียวเจ๊กเจ๊บ้าเนาะ
เราจะหาเราจะหาเกดีเนาะ
<laughs> อืม ไปแล้ว น้อยสวัสดีค่ะแม่สาวน้อย เย่เอาโอ้หมูขอมามามานะ
เป็นไร
เสื้อแดงเสื้อแดง สวัสดีครับ อันนี้ทีมงานโรงเรียนบ้านคะเนจื้อนะครับผม แก ตั้งแต่เนาะอืม จันนะเชียว
เดี๋ยวเราแล้วกันเนาะแล้วกันเนาะ
เนี่ยผม แค่
เดี๋ยวเรามา เราจะได้เขาอะไรหรอ
อะไรอันนี้หมามุ้ยนะหมามุ้ยตาไปได้เลยหน่อย
อ๋อ เขาสูง
ไป โอเคชุติมา สวัสดีอันนี้โรงเรียนบ้านเด็กๆบ้านคะเนจื้อนะครับผม ชื่ออะไร มีหรอมี ชนะอะไรบุ
我鸟过面，
ฮัลโหล
我过来面了。
อ่าแม่โอเค
เออ คนแรกคนแรกคนแรกไปเช็ค
ท่านนี้ให้มันแล้วละ
ทำบ้านต่อค่ะ
มาต่อค่ะ
เออให้ให้มารับบัว
เว้ย แม่ อ่า ก็เลิกเนาะก็ดีก็กัน
เออให้มันมีด้วยเหรอ
แม่แม่แม่ โอเค นี่โรงเรียนบ้านคะเนจื้อนะ ขอเจ เด็กๆก็มาต้อนรับครูบาบุญชินนะครับผม อ่าโทรศัพท์อะไรวะแล้ว เดี๋ยวผมเคลียร์นะ
แล้วก็แล้วก็เนาะ
แล้วเคลียร์นะ
อ๋อแล้วมันเอา
นี่เด็กๆนะครับผม ไฮ
အကယ်ရ
ฮัลโหล
တော့မာယူထူလာ
อ่ะ
ဝါလာရ
นี่ ตะไกทิราโมเนาะนะโดราเกตละเลโคตัน
เดี๋ยวกินไม่น่าดิข้าชูมาโอ้บ่
แล้วได้ขับผมมวย
ดูตาไม่พัฒนาเลยดิ
ฮัลโหล แต่อันนี้หาว่าขอพุทธคาเนาะพุทธคากับ
มุนาโม
ชี เออ มุจะคาหมอมุรู้อ่ะ มุละมุนาละ
ตาเขาวะ
มุนาโมหน่อยก็ได้ก็ เด็กน้อย ผมก็บอกควายอะไรอ่ะ
ควาย
เมื่อวานโมเนาะ ฮะ ตื่นเดี๋ยวบ้าขอเลิกนี่ในบ้านได้เต็กแล้วนะเด้อเนาะอืม สวัสดีค่ะ ฮัลโหล อันนี้คุณครู สวัสดีค่ะ คุยได้เคลียร์เนี่ย มาแล้วสวัสดี อ่าโอเคร้อยมา ฮัลโหลน้องเล สวัสดีค่ะ อันนี้ตับพอเนาะตับพอ
ZARAHEYO.
โย่วัสแมน โดแวโดแว วิดีโอวิดีโอ สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับ นี่ ทีมงานคุณครูนะโรงเรียนบ้านขะเนจื้อนะครับผม ขออนุญาตนะครับคุณครู สวัสดีครับ ไม่หรอกไม่หรอก หนึ่ง ดัดดูเนี่ยสวัสดีครับ อ่ากวนเนาะเลิกคีเรอขอเลิกคีมันกว่าว่าเลย สวัสดีครับ
ดูเราตาหอยเปรี้ยว
คู่หล่อฮิตถั่วได้แกเคยๆเนี่ยเนาะแกประกอบได้ นับกุนไว้นะเมื่อปฏิโพธิจาเลยเนาะแกเลยแฮโอขอพุทธคาครูบาบุญชื่น หาว่าแฮ กถวายเดสอเลบักอะไรที่เนาะ โอขอไว้ได้ ได้พี่เรือเย่เนาะเอ้ยเมื่อไง sorry sorry อ่านั่นเมื่อ อีนายจะสัมภาษณ์เนาะชื่ออะไร
ชื่อน้อยเอ
อ๋อ
ยากีมา
ทีนี้ยายให้มามแต่หรอ
มาแฮไอ้ขอตะคะเขา
อ๋อ แกให้คอรอพุทธคาโคเนาะพุทธคาไปนะโอ้ผ่านจริงอ่ะได้ลูกก็ไปยอเอ๊ะคุยละเลือกภาคอีสานเนาะ
อยู่ไฮเรียนี่เป็นชื่อหน่อยอ่ะ
ให้ตื่นหรือเปล่า
เป็นไง
ให้ตื่นหรือเปล่าบ้าพายจริงอ่ะให้เราขอหรอ
เนี่ยฉัน
ชิน่อชิน่ออีกจานดิ
เบอร์เต้นบ้าปะ
ชื่อ อ่า โนโนฮิมาแล้ว
เดเดเดซี่
อ๋อนี่กี่วักเรีย
อ๋อที่ว่าเกลียว
เออเอาเชียว
อ๋อ ตะเทียนวัน
เชียวนอน
สวยละสิ
ไปแล้ว
สวย ใช่
อุ้ยไฮลีไฮลี
มีบ้า
ให้ตื่นหรือบ้าให้เราขอหรอให้ตื่นหรือบ้า ที่ว่าเกลียวก็กาย
เนี่ย
เออชีวะเรียกอะไร
ชิวักเรียเคียแหละ
ที่เราเสียแล้วที่เราเสีย
เคียเสียเคียอยู่เต้ค่ะ
แต่ไงน้องพอลล่าพอลล่าเมีย
มีบ้า
ตัวเมีย
นั่นเดี๋ยวเรา น้องปาริชา
ใช่
น้องลืออะไร
น้องเลอ
น้องลือด้วย
อ่าแล้วแล้วเราชื่ออะไร
น้องเดซี่
น้อง
อามีอ่ะ
เออเนสซี่สไปซี่กันเนี่ยไม่อะไร เนาะเนี่ย จะอะไรมีได้กันเนี่ยสไปซี่ก็ได้กันนะ
เนซี่เนตี้
เออ
เนสตี้
เนตตี้เนตตี้สไปร์นะ
ไว ได้มีน้องเดซี่
น้องเนซี่
ขอภาษากาแล้วเราชื่ออะไร
ชื่อดา
นั่นเนี่ย
น้องดา
อย่าละ
สุจิราสุจิตราชื่อเล่นชื่อจริงชื่อเล่นชื่ออะไร
เต
น่าได้
แฮวขอ
น้องเตย
ภาษากาเนาะ
ไม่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 
น้ำอ่ะ
น้าฝน
ชื่อคุณฝน
อ๋อที่ว่าเกลีย
โอ้โอเค
เออโอเค
อ๋อที่ลาเต
อ๋ออามีน้องฝนอามีเรียวนันทิชา
เสียเวลา
โอเค เลเนี่ยนารีมอ่ะ
นี่นาเรีย
อ๋อที่เราแซมีเนน้องระดา
อ๋อ โอเคตับเลยเนาะก็ดีกว่าเนาะไปสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้วตับเลยเนาะ ตัวคาให้เลยเนาะแก เลอนอนดอกกามูเนาะ
เดี๋ยวเจ้าจะเล่นมาดูตั้งก่อน
วิดีโออ่ะ
เอาวิดีโอ
แล้วขอรอตาคาโคเอ ตัวได้เกมาเลิกในจุดวอย ว่าไปมาจันนั่นน่ะ <laughs> จะแล้วมาวัดที่ไหน โอ้ย
เข้าใจได้
โอเคตับเลยผ่านด้วยเนาะ
อัพดูตับ
อืม เนี่ยเลอเนี่ยกันน้องเบียร์ น้องนัทธิดา น้องธิดาจะไล่ต่อต่อเสีย
อเมริกาอเมริกา
โอเค แกลุ่นยาเนี่ยโอดีเนาะ แล้วยาเนี่ยโอดีแกตาตะลอยเนี่ยกอยได้โอตอตอมัน จะต่อเลย โอ้ขอตอบต่อแล้วลอยแกดันคะแนนชื่อนะ ขออนุญาตนะครับ <laughs> จัดคะแนนจื้อครับผม <laughs> ขอบคุณครับ แล้วกันกันเลย ทำไมคนสวยมาอยู่เนี่ย <laughs> เออ
เดิมอย่าด้วยไปว่าเลยด้วยเลย
อ๋อมีแต่คนสวยแกแฮวขอปุตอกคาเนาะ อืม สวัสดีครับ
วันละพี่ด้วย
<laughs> คุณ
วันนี้วันละพี่ก็เยอะแยะเลย
<laughs> คุณเป้ เด้อ เออสาวงามนะวันนี้มาทำอะไรครับ <laughs> อ๋อโอเคขอบคุณบาร์
เดี๋ยวของครูบาโคตรอ่ะ หลวงตาบุญชื่นโคนี่ไว้ด้านเตาเจ๊เถีย
โอเคนะ ไม่เอา คืออันนี้ถวายหรือว่ายังไงครับอ๋อถวาย
ถวายเถีย
ถวายนี่ก็คือ
ถ้าปังยอ
แกปกยอเธอเนาะแกปกยอจ้าทาไม่ได้หรอก
จะท้าไว้
อืม ว่า
ทำมาหาเด้
ถวายนี่ครูบา ก็ตับเรือผ่านด้วยเนาะ
อ่า
อืมอันนี้ก็คุณครูนะครับ
พาเด็กๆแค่
สวัสดีครับ อ๋อ
โอ้ของครูบา <laughs> ทำไมเนาะ
นี่ เด็ดเล็กเด็ดน้อย
บ๊ายบาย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 
น่ารักมากเลยบาย
บ๊ายบาย
โรตีบายบายโรตีบายเล่พูดเยอะมอเนาะเอเจ้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs>
ไอ้บุญตาเย่เนาะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มีท่าคุณครูออนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่อันนี้คือเด็ด เด็ดสุนเด็ดเล่นนะครับ นี่บากยอกันในชื่อคนละเนาะฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผม คุณ
ให้มาตาบุ๋ย
ไอ้ตั้นเก๋ไอ้ตั้นเก๋
นี่ นี่ คนงามนะครับสวัสดีครับ ตั้งแต่นานไม่เชื่อว่ะ <laughs> อ๋อ
อ่ะ
ฮัลโหล
ไม่ยอะไรก็มาอย่างนี้
เออมามามานี่ เมชาเมชาก็กาวแกทำบ้า
เนาะ
มาจะลอย
อืม
ให้มาจะลอย
มาละก็มาบูระ
แม่
อืม
สวัสดีค่ะ
อืม
ฮัลโหล Good morning
เฮ้ยชิมุนี่
<laughs> ฮัลโหล นี่น่าจะเด้อ ก็เลย ก็ดีก็ แก แถวขอพุทธคาเนาะมี
เลยตัวเด็ก
อะไรโน้ตวอลแผล
เลย
เออ
โอ้โหเดี๋ยวจิว่าเลย
โน้ตที่ว่าเกลอ่า
เออ
สัญญาเยอะเนาะเลยพุทธคากันให้เนาะให้ขอพุทธคาเกล
เออแล้วของคุณตอคาเกลแฮปปาคุณตอคา
อืม แต่ว่าเดี๋ยวที่ตะปูเดี๋ยวตาพอ
เออ
ตาบลือผ่านโดเนาะ
เออตามเรื่องเหรอ
อืมเพื่อตาตาให้ขอไอ้จีเลยนะมีบ้าสาโล มีตอเกลเลยแต่ก็หุบยาบ้าสาอ่อนนู่นเลย อ่า ฮัลโหล คนนี้ก็ว่า เฮ้ย อ่ามึงไง ตลอดเต้นนี่นั่นเจ๊ดิ สวัสดีค่ะเด็กน้อย ว่าโฟแล้วรู้ละ น้องๆวัยรุ่นนะฮะคะแนนเจอนะผม แถวขอครูบาบุญชื่นนะครับ นี่ ฮัลโหล ขนมเต้ย เออ นัดเจ โอ้ลูกไอโฟนฮะชอบเกม นี่ ทีมงานนะครับปักคะแนนจื้อเนาะ จอเกจอเก วอลเก อ่าก็ดีก็กาก็ช่วยเคล แล้วขอปุตอคา น้ำมันแปรสวัสดีกุสมอร์นิ่ง
สวัสดีสวัสดี
อ่า ฮัลโหลสมบูรณ์ ฮัลโหลหน้ากากอนามัยไว้ วัดติดนะ
เป็นยะ ไม่ใช่เปล่า
ฮัลโหล สมบูรณ์ อ่าหมดกาให้เลยเนอะ เออ เออ เลยตะบุญนี่เนาะ อืม เออ แต่หมูเหรอนะ เดี๋ยวมื้อไหนมุดกา สอนนู เดี๋ยวสอนเออ ใจไม่โม ด้วยกเตอร์นอตินาคีลอยให้เย อ่า เดี๋ยวก็ว่า อ่า พีวะพิซูเออ เออโดไปโดไป
ตาก็ตาก็ได้วิยาตาก็ได้ไม่ตาก็ตาก็ได้ไม่ตาก็มี
ตาก็เด ฮัลโหลเราบอกกันยอละ
ตาก็ได้ไม่ตาก็ตาก็ได้ไม่ตาก็มี
โอเค เดี๋ยวน้อย ว่าแล้วไง ใครเนี่ยผู้สาวใครมุกตุลีนะบ้านเนาะ
เอาอาตื้อพี่ใหญ่เอาไปแคลพี่ตาเนี่ย
เนี่ยโอ้พันใจเนี่ยโอ้พันสลาวเนี่ย
อ่า โอเค
พวงมาลัยกลับเลย พวงมาลัยกลับ